โรงเรียนกงไกรลาศวิทยา จัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการทักษะชีวิต มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้านทักษะวิชาการ และผลงานตามจุดเน้นของโรงเรียน ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้นำความรู้และทักษะต่างๆ มาพัฒนาตนเอง จนได้เป็นตัวแทนจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคเหนือ และได้รับเหรียญรางวัลทั้งหมด 11 รายการดังนี้ รางวัลเหรียญทอง 7 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 3 รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง 1 รายการ โรงเรียนกงไกรลาศวิทยา หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ เปี่ยมล้นคุณธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิดในการดำรงชีวิตต่อไป